สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เผยโฉมลูกสาวคนเดียว เด๋อ ดอกสะเดา ปู กนกวรรณ ปูเผยทำเด๋อร้องไห้ ขอบคุณ ยี่สิบสาม ปีไม่เคยลืม เลี้ยงลูกเอง เหตุมีปมตอนเด็ก มีผัวดียิ่งกว่าถูกรางวัลใหญ่ เผยเหตุผลหายหน้าจากวงการไปเลย จริงๆ ลึกๆแล้วเป็นคนมีปม แม่เราจากไปตั้งแต่เล็กๆ รู้สึกว่าชีวิตคนเราสั้นนัก เราเลยอยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกให้มากที่สุด เพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ส่วนเรื่องโรงงานทำลูกชิ้นเจ๊งจนต้องเลิกจริงไหม ปูถึงกับบอกว่าขายโรงงานไปได้สิบกว่าล้านนี่เจ๊งเหรอคะ เราอายุเยอะแล้วขายโรงงานไปสามปีที่แล้ว เพราะตอนมีงานต้องไปยืนขายกับพี่เด๋อ ออกบูธต้องเป็นหน้าเรา แต่ยืนจนปวดหลังก็ไม่ไหว ก็มานั่งคุยกันว่าเราทำมาสิบปีแล้วนะ เราโอเคแล้ว ส่วนตัวไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้ว เลยหยุดไม่ได้เจ๊ง และคนชอบมองว่านักแสดงที่ไม่มีงานคือตกอับ อยากบอกว่าเขาไม่ได้แสดงละคร เขาก็มีงานอื่นทำ ไม่ได้อยู่เฉยๆ เคยมีคนว่าปูไม่เคยเห็นเล่นละครเลยตกอับ พอเราเถียงว่าค่าเทอมลูกฉันเจ็ดแสน พอเราเถียงแบบนี้เขาก็ว่าเราอวดรวย จะให้ปูทำไงก็อยู่ยาก ส่วนพี่เด๋อเขาก็ยังเล่นละคร ทำอะไรให้เขาทำเลย เพราะอยู่เฉยๆไม่ได้ เดี๋ยวเฉา เด๋อ ดอกสะเดาบอกรักปูกนกวรรณสุดหัวใจ หากไม่มีกันและกันชีวิตนี้คงไม่เหลืออะไร ช่วยกันเลี้ยงลูกสาว น้องปลาย เหมือนเพื่อน พาไปกิน เที่ยวยกครอบครัว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนชื่นชม สำหรับตลกรุ่นใหญ่ เด๋อ ดอกสะเดา หรือสมใจสุขใจ และปูกนกวรรณ ปุรานนท์ ที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอายุต่างกันถึง สิบห้า ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักที่มีให้กันตลอด ยี่สิบ กว่าปีทั้งคู่ช่วยทำกันมาหากินจนมีกินมีใช้ และมีพยานรักที่กำลังอยู่ในวัยสดใสอย่างน้องปลาย ปูกนกวรรณบอกว่าตนอยากเป็นคนดูแลลูกเอง เพราะสามีทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว ไม่อยากให้กลับบ้านมาเหนื่อยเลี้ยงลูกอีก ด้านเด๋อ ดอกสะเดาเผยว่า เพราะปูเป็นคนแบบนี้ตนถึงรัก ตนรู้ตัวว่าหากปูตามใจตน ตนไม่มีอะไรเหลือแน่นอน ตนเข้าใจและเป็นเสน่ห์ของเขา ตนรักเขามาก รักจริงๆ ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ